ก็วันนี้นะครับก็จะพามาย้อมเอ็นนะครับ เอ็นที่ใช้ก็จะเป็นเอ็นตาเหยี่ยวหัวเหลืองนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาตัด นะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ย้อมอยู่แค่สี่ห่อนะครับ เอ็นตัวนี้ผมเอามาทำบ่วงดักนกหรือว่าคลื่นดักนกนะครับ ภาคใต้ก็เรียกว่าคุณดักนกนะครับ หลังจากตัดเสร็จก็แกะสติกเกอร์ออกนะครับ ตาเหยี่ยวหัวเหลืองตัวนี้เป็นเอ็นเยอรมันนะครับ ผมก็แกะแกะแกะออกไปนะครับ แล้วก็มาต้มนะครับ ต้มน้ำให้ร้อนนะครับ ห้ามเดือดนะครับ ร้อนนะครับ ย้ำว่าห้ามเดือดนะครับ ถ้าเดือดเดี๋ยวเอ็นมันจะเสียนะครับ ก็ ใช้ไม้คนๆๆนะครับ มันก็จะกลม แล้วก็ไปโยนใส่น้ำเย็นไว้นะครับ ทำอย่างนี้จนเสร็จนะครับ แล้วก็ต้มน้ำผสมสีไว้รอเลยนะครับ ก็เอาเอ็นลงใส่กระมัง แล้วก็เทน้ำที่ผสมสีไว้นะครับ น้ำที่ผสมสีคือน้ำต้องร้อนนะครับ ผมก็แช่ไว้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือเป็นวันก็ได้นะครับ ก็จะได้เอ็นออกมาประมาณนี้สีสวยๆเลยครับผม